ธัมมาอทุกขมสุขายเวทนามาอสังกิเลสาสังกิเลสิกาธัมมาสังเมวเสขานาเสขา มัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมา
ท่านได้เอิ้นอยู่
ปริทาธัมมาอัจฉโต
เออโทรศัพท์
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
โอ้ได้เงินเป็นล้าน
โอ้ยอุ้ยนะ
ปริปุโน เจ้าวาดวัดปราสาทบูรพาราม ประธานสงฆ์ พระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูป เจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณ ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติ ญาติพี่น้องทุกท่าน ผู้มีเกียรติทราบพอสังเขปนะครับ คุณพ่อโพนวรัตน์ เกิดเมื่อวันที่ 1 เดือนมกราคม พ.ศ. 2491 ที่บ้านบัวพระ ตำบลโคกย่าง อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นบุตรของคุณพ่อพวง คุณแม่เสียนนวรัตน์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกัน 11 คน เรียงตามลำดับดังนี้ 1. คุณแม่สมห้วยประโคน เสียชีวิตแล้ว 2. คุณพ่อโพนวรัตน์ ผู้วายชน ซึ่งกำลังประกอบพิธีฌาปนกิจอยู่ขณะนี้ 3. คุณแม่สอดชามประโคน เสียชีวิตแล้ว 4. คุณพ่อประสงค์นวรัตน์ 5. คุณพ่อประสิทธิ์นวรัตน์ 6. คุณแม่บำเพ็ญนวรัตน์ 7. คุณพ่อสุวิทย์นวรัตน์ 8. คุณแม่วิภาดานวรัตน์ 9. คุณลำไพนวรัตน์เสียชีวิตแล้ว 10. คุณธนงนวรัตน์ และ 11 คุณนิดนวรัตน์เสียชีวิตแล้ว คุณพ่อโพนวรัตน์ท่านไม่ได้เข้ารับการศึกษาตามระบบ แต่ท่านได้บวชเป็นสามเณร ศึกษาพระธรรมวินัย ที่วัดชัยมงคลอำเภอประโคนชัย ท่านศึกษาพระธรรมวินัยจนสอบไล่ได้ นักเรียนธรรมชั้นเอกนะครับ ท่านอยู่ในร่ม กาสาวพัสตร์ จนท่านอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ จึงได้บรรพชาเป็นพระภิกษุสงฆ์ เมื่ออายุครบ 21 ปี ท่านได้ไปเข้ารับการคัดเลือกเกณฑ์ทหาร ปรากฏว่าท่านจับได้ใบแดง จึงต้องลาสิกขาออกมา ไปเป็นทหารรับใช้ชาติจนครบตามกำหนด พอปลดประจำการออกมา ท่านก็ช่วยเหลือครอบครัวประกอบอาชีพและออกรับจ้างขุดเจาะบ่อบาดาลตามหมู่บ้านต่างๆ จนมาพบกับคุณแม่จันแปงเบ้าทอง แล้วท่านทั้งสอง จึงได้เข้าพิธีสมรสอยู่ครองรักครองเรือนกันมา มีบุตรธิดาด้วยกัน4 คน เรียงตามลำดับดังนี้ 1. นางพิมลวรรณบุญสาร 2. คุณพิชิตนวรัตน์ 3. คุณเชียงชัยนวรัตน์ และ 4. คุณมาลัยนวรัตน์ หลังจากมีครอบครัวแล้วท่านทั้งสองก็ประกอบอาชีพเลี้ยงดูบุตรธิดา สร้างฐานะครอบครัวให้มีความมั่นคง อบรมสั่งสอนบุตรธิดาให้เป็นคนดี เป็นที่เคารพรักต่อญาติสนิทมิตรเพื่อนบ้าน และชุมชนเสมอมา เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2535 ท่านได้เกิดอาการเหนื่อยอ่อนเพลียและวิงเวียนบ่อยๆ จึงไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลอำเภอประโคนชัย คุณหมอตรวจพบว่าท่านเป็นโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง จึงทำการรักษา และต่อมาท่านต้องไปพบแพทย์ตามนัดอยู่เป็นประจำ แต่ท่านก็ยังแข็งแรงดำรงชีวิตตามปกติ และประกอบอาชีพช่วยเหลือครอบครัวได้ตลอดมา แต่ทุกชีวิตที่เกิดมาบนโลกนี้ต้องดำเนินไปตามสัจธรรม การเกิดแก่เจ็บตายเป็นสัจธรรมของทุกๆชีวิต เมื่อวันที่ 19 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ที่ผ่านมา ท่านเกิดอาการวิงเวียนและเหนื่อย ทานข้าวไม่ได้ ภรรยาและลูกหลาน ได้นำท่านไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลอำเภอประโคนชัย คุณหมอได้ทำการตรวจพบว่าท่านติดเชื้อในกระแสเลือด พร้อมกับเกิดภาวะน้ำหุ้มปอด จึงส่งตัวไปรับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลจังหวัดบุรีรัมย์ นอนรักษาที่โรงพยาบาลจังหวัดบุรีรัมย์ประมาณ 28 วัน อาการก็ไม่ดีขึ้น มีแต่ทรุดลงทรุดลงเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดวันที่ 18 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2563 เวลาประมาณ 25:37 น.คุณพ่อโพนวรัตน์ท่านได้สิ้นลมหายใจจากภรรยาลูกหลานญาติสนิทมิตรเพื่อนบ้านไป อย่างไม่มีวันกลับ สิริอายุรวมท่าน 72 ปี กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดีที่คุณพ่อโพนวรัตน์ได้สร้างสมไว้แต่อดีตชาติ ตลอดมาจนถึงชาตินี้ ประกอบกับภรรยาลูกหลานญาติพี่น้องเพื่อนบ้านได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาล ส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อโพนวรัตน์สู่สุคติในสามอบายภพด้วยเถิด ลำดับต่อไปเพื่อเป็นการเคารพและส่งดวงวิญญาณของเจ้าภาพ บำเพ็ญบุญกุศลให้แก่ผู้วายชนในครั้งนี้ หรือคำพูดที่พูดออกไปไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจต่อเจ้าภาพหรือท่านผู้มีเกียรติ การทำหน้าที่ ลงแต่เพียงเท่านี้กราบสวัสดีครับ
เอาไปคุยแล้ว เอาไปไม่ใหญ่ ได้แล้วก็ได้แล้วได้ มีว่ามีคุยได้ ลำไยมาจากเขาจากกันจ้า มีคุยได้
ขอบคุณครับ
ตัวบ่ได้ร่ว เด้อ
ยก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 
มาแล้วนี่มาแล้วมาแล้ว
ยังรอเขาไปเลย เอาละ
เอาไปกับไฟกับสิไหมกินไม่รอก
บ่ได้บ่หันบ่ได้บ่ได้
เอาหลบหลบเน้นเลยนะ
ส่งได้ซ้ำนี่เด้อพ่อ
เลย
ไปยังเอ้ย
แค่นี้เด้อ
เอาช่างภาพ ขอภาพหน่อย
เอาเนอะหรือว่าเอาลงเลยเนอะ
โอ้เดี๋ยวลงเด้อ
นกเล่นเอาเบิ้งเล่นเบิ้งนั่น
เอานี่
ยังไงเล่นยังไงทำไงเลย
เงียบ
ล้างหน้าล้างตาจะได้หล่อๆเลย
เดี๋ยวกูก็สบายใจ
โอ้ยปนี้ผู้สาวตามเป็นปุ่มแล้ว
เออค่าตัวไม่มีนะพ่อนะ
เอา หมดแล้ววะ ไปนะไปอยู่บ้านใหม่นะทีนี้กัน
ไปไป
เด้อมาเว้ย เอาอีก
ตามมาแค่
นั่นหัวมา
เข้ามาแล้วเลย
โอ้ยไปพ่อเอ้ย
เดี๋ยวใส่ตามมาไปพร้อมเลย ให้เราไปพร้อมเลยของเรา
ใส่ไปรอด
นั่นละของเราเออมาพวกเอ้ย ตามมาไปรถ ไปหลอกขาออก
ไปซะ
บ้านเบาเอ้ย
ไปไป ว่าเอาอยู่ลงมา เอาลงไปคุณมา
นี่ทั้งสองสามดอก
จับนี่สองคนนี่คนละทางนี่
มา